สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผมแนวทางฮานอยสูตร 2 ตัวรูดนะครับผม ประจำวันที่ 26 กันยายน 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม สำหรับ แอดมินก็จะสรุปให้นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผม แอดมินให้ไปที่ 9 นะครับผม 9 กับ 6 ก็เข้านะครับผมเข้า 6116 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผมแล้วก็ 63 นะครับผมตัวเจาะ ตัวรูดนะครับผม 63 ตามต่อเลยนะครับผมของวันที่ 26 นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 7 กับ 2 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับ 7 แอดมินก็ให้ไปที่ 71 นะครับผม 73 76 และก็ 78 นะครับผม สำหรับ 2 แอดมินให้ไปที่ 21 นะครับผม 23 26 29 และก็ 27 คู่รูดนะครับผม 27 จับคู่รูดนะครับผม 7 กับ 2 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 77 22 55 44 และก็ 99 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัว แอดมินก็ให้ไปที่ 771 นะครับผม แล้วก็ 973 แล้วก็ 423 นะครับผม แล้วก็ 826 นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับแอดมิน หาตัวเลขสวยๆนะครับผมมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ